สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับโครงการเคปทาวน์เลยนะคะ จะเริ่มจากม.กรุงเทพรังสิตนะคะ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นถนนเส้นพหลโยธินรังสิตนะคะ ส่วนของถนนในซอยนี้จะเป็นในส่วนของถนนซอยรังสิตภิรมย์นะคะ เฟสแรกของเราค่ะจะเป็นในส่วนของเคปทาวน์สเปซนะคะ ห่างจากตัวถนนใหญ่ของโครงการเลยค่ะ ประมาณ 200 เมตรนะคะ โครงการของเราจะมีทั้งหมด 2 เฟส เฟส 2 เนี่ยของเราจะเป็นในส่วนของ KaveTownShift นะคะ 2 เฟสนี้นะคะ ส่วนกลางแบบห้องเหมือนกันต่างกัน location นะคะ แล้วก็ในส่วนของ เคฟทาวน์สเปซเขาจะกำหนดเสร็จก่อนนะคะ ประมาณต้นปี 64 นะคะ ถ้าในส่วนของชิปเนี่ยค่ะเฟส 2จะกำหนดเสร็จประมาณมิถุนา64 ค่ะ จะต่างกันประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ sales gallery นะคะสำนักงานขายของโครงการนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงข้ามสำนักงานขายจะเป็น community mall เป็นห้างของโครงการนะพื้นที่ประมาณ 5 ไร่ก็จะมีร้านสะดวกซื้อต่างๆค่ะ ค่ะ ในส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนของโมเดลอาคารนะคะ 1 เฟสของเรานะคะ จะประกอบด้วย 4 อาคารค่ะ มีอาคาร A อาคาร B อาคาร C และก็อาคาร D นะคะ 1 เฟสนะคะจะมีทั้งหมด 1,073 ยูนิตค่ะ ส่วนกลางที่นี่นะคะมีทั้งหมด 20 กว่าโซน Facility จะอยู่ชั้น 1 และก็ชั้น 8 อาคาร A นะคะ ชั้น 1 ของอาคาร A นะคะ จะมีในส่วนของ Co-working Lobby นะคะ Theater Deck นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของห้อง The Gym เป็นห้องฟิตเนสนั่นเองนะคะ ส่วนชั้น 8 ของอาคาร A ชั้น 8 ของเขานะคะ จะมีในส่วนของห้อง e-sport นะคะ แล้วก็จะเป็นห้อง Super Fast and Social Connect เป็นห้องอินเทอร์เน็ตความแรงสูงนั่นเองสำหรับน้องๆท่านใดที่ต้องการโหลดไฟล์ใหญ่ ๆ ส่งอาจารย์ทำการบ้าน สามารถมาใช้อินเทอร์เน็ตความแรงสูงของอาคาร A ได้เลยนะคะ ถ้าน้องท่านไหนต้องการไปใช้ส่วนกลางของอาคาร B ก็สามารถเดินเชื่อมต่อในส่วนของ Skywalk ได้เลยนะคะ อาคาร B ชั้น 1 นะคะ ของเขาจะมีในส่วนของ Fun Cafe นะคะ ห้อง Meeting Room ยังมีในส่วนของนิติบุคคลนะคะ ส่วนอาคาร B ชั้น 8 นะคะ จะมีในส่วนของ Fun Space และก็ห้อง VR Game เดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางของอาคาร C กันต่อเลยค่ะ ส่วนกลางของอาคาร C นะคะ ชั้น 1 ของเขาเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของ Light Lobby นะคะ แล้วก็ยังมีของ Smart Vending Machine ชั้น 8 ของอาคาร C ค่ะ จะมีสระว่ายน้ำด้านบนเลยนะคะ Sky Pool and Panorama 360 องศานะคะ อาคาร D เนี่ยชั้น 1 ของเขานะคะ จะเป็นในส่วนของ Library Lobby นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญ แล้วก็จะมีในส่วนของชั้น 8 ของอาคาร D เนี่ยเขานะคะจะมีในส่วนของ Sky Fitness นะคะ แล้วก็ห้องโยคะให้ด้วย ฟิตเนสเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเรามีบริการให้ลูกค้าทั้งหมด 2 จุดเลย จะมีอาคาร A นะคะ ชั้น 1 แล้วก็อาคาร D เนี่ยชั้น 8 ค่ะ ส่วนกลางของ on ground ของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของ Cave Pavilion นะคะ Cave Pavilion เนี่ยจะอยู่ระหว่างตึก D กับตึก A นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ จะเป็นในส่วนของ Swimming in the Park นะคะ ในส่วนของพื้นที่สีเขียว 3 ไร่นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น Sunken Street นะคะ ก็เรายังมีในส่วนของ Library House นะคะ ในส่วนของตรงนี้ Library House ส่วนกลางที่นี่นะคะ ค่อนข้างเยอะและจัดเต็มมากนะคะ